เดี๋ยวเห็นอะไรตรงนั้นแล้ว ไอยาไอยา ไปแล้วอีกหนึ่ง วันนี้เป็นตอนเช้าของวันที่ 74 นะครับ วันนี้เราเลี้ยงกุ้ง ก้ามกราม เขาเรียกว่ากุ้งก้ามกรามแบบกุ้งชำนะครับขนาด5เซน เป็นวันที่ 74 แล้ว กำหนดการเลี้ยงของเราก็คือเลี้ยงกัน 90 วันหรือว่า 3 เดือนนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้ว 74 วัน นะครับจากกุ้งขนาด 5 เซนนะตัวใสๆ แล้วปัจจุบันก็มีตัวที่มีกล้ามใหญ่ๆเนี่ยก็ หลายตัวก็โตตามวัยของมันนะครับ ในระหว่างทางก็มีตายบ้างนะครับ ตอนแรกสุดเนี่ยรับกุ้งมาทั้งหมด 160 ตัว ตอนนี้ตายรวมเบ็ดเสร็จก็น่าจะก็20 กว่าตัวละที่เราเห็นตัวนะ ส่วนที่ตายโดยที่เราไม่รู้ไม่เห็นโดนกินจนหมดเกลี้ยงเนี่ย อันนั้นเราไม่รู้เราไม่เห็นจริงๆนะแต่ที่เราเห็นแล้วเราคำนวณแล้วเรานับไว้เนี่ย ก็ประมาณสัก20 กว่าตัวละ ก็เท่าว่า ในนี้มันก็ควรเหลือประมาณสัก100 ตัวนะ ก็อีกตามกำหนดที่เราคิดไว้นะ90 วันก็เลยแค่20 กว่าวันเอง10 กว่าวันเองนะครับ เช้าวันนี้ก็ ดูกุ้งก็จับกลุ่มเหมือนเดิมนะครับมันจะอยู่จับกลุ่มก้อนกันตรง ต้นไม้ แล้วก็อยู่ในท่อ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราจะให้แร่ธาตุเนี่ย เพิ่มปริมาณขึ้น ก็เป็นให้ทุก3 วันกับ4 วัน ซึ่งวันนี้ครบกำหนด3 วันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะให้ อาหารแล้วก็ เพิ่มแร่ธาตุให้เขาวันนี้ นี่ก็ดูภาพสวยๆของกุ้งเราไปก่อนนะ ก็จะเห็นว่า บ่อเนี่ย1 คูณ 2 เมตรเนี่ยนะครับ กุ้ง100 กว่าตัวเนี่ย ตอนปัจจุบันเนี่ยนะครับ70 วันเนี่ยรู้สึก มันน่าจะค่อนข้างอึดอัดนะเพราะว่า กุ้งมันไปทางไหนมันก็ไปเจอกันเห็นไหมดูสภาพมันเห็นไหม ขาเขอก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ นะ ไอตัวที่สมบูรณ์ก็สวยนะไอตัวที่ไม่สมบูรณ์นะขาเป๋บ้างกามเป๋บ้าง นะไอตัวนี้หนักหน่อยเห็นไหมหางกุดเลย มีบางตัวนี้ไม่มีขาเหลือเลยนะ แต่ก็ยังมีชีวิตอยู่นะรอวันลอกคราบเพื่อเอาขาออกมาใหม่ ก็เดี๋ยวเราก็ไปให้อาหารแล้วก็ โปรยแร่ธาตุกันดีกว่า หลังจากเมื่อเช้าเติมแร่ธาตุ เข้าไปนะครับ แล้วก็ปิดระบบกรองน้ำ เพื่อให้แร่ธาตุมันได้หมุนเวียนอยู่ในนี้ ก็ตอนนี้เปิดแล้วครบ1ชั่วโมงแล้วก็เปิดนะครับ นะตัวท้องเรายังอยู่นี่ไข่ยังอยู่เลย แล้วก็นี่อีกตัวนึง อยู่ข้างใต้ละ ก็เท่าที่สังเกตตอนนี้ตัวที่ท้องของเราก็ยัง อยู่ที่ ยังมีไข่อยู่นะก็2ตัว ตัวที่ยังมีไข่อยู่ในท้องนะ2ตัว ส่วนสถิติที่เราเจอเราเห็นนะ มีทั้งหมด3ตัวเฮ้ย เดี๋ยวเห็นอะไรตรงนั้นแล้ว ไอยาไอยา ไอยาไอยา เราเห็นอะไรตรงนี้ด้วยอ่ะโอ้กุ้งเปลือกแข็งเหรอ ก็ไม่แข็งซะทีเดียวเนาะก็ เนี่ยออกนิ่มๆเนี่ยแสดงว่ามันลอกคราบแต่ไม่น่าใช่เซตนี้หรอก หรือว่าเป็นก่อนหน้านี้แล้วเราไม่เห็น กินปะ กินไหม ไม่กินหรอ เปลือกมันนิ่มๆเนาะ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ ไม่ค่อยอยากเก็บสถิติแบบนี้เลยอะ ไปแล้วอีกหนึ่ง วันนี้ทำไมมันเป็นอย่างนี้เนาะ ดูสิครับ ไปอีกหนึ่งแล้วตัวใหญ่ซะด้วย อุ้ยแต่มันแข็งอะ โอเคไม่ใช่ลอกคราบตายนะเนี่ย มันไม่ยอมลอกคราบ นี่ไงเปลือกมันหนาๆเห็นไหม เปลือกมันหนาๆเนี่ยมันไม่ลอกคราบ เอา ตัวนี้ไม่ลอกคราบตาย ก็ เสียดายเนาะแต่ก็ยัง ไม่ถือว่าโชคร้ายสักทีเดียวนึกว่าลอกคราบแล้วโดนกิน แต่แข็งปกเลย กลิ่นไม่เหม็น แสดงว่าเพิ่งตาย น่าจะ แน่นมากลอกคราบไม่ออก นี่ตั้งแต่ขึ้นมาก็เห็นมันลอยเท้งๆอยู่เงี้ย มันเหมือนอ่อนๆเลย แต่ว่าเอานิ้วลงไปแตะแล้วนะ เอานิ้วลงไปแตะตัวมันดูนะอย่างเงี้ย มันก็ไม่นิ่มนะ ก็ออกแข็งๆนะ แต่มันดูมันเสื่องๆอ่ะ ก็จำตัวไว้แล้วกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงหนีไปแล้วโอเค ก็ยังชั่วหน่อย เห็นมันเสื่องๆก็ไม่สบายใจนะ